นครเสาเล้า
อาอวยพรก่อน ลงซาซาตกใกล้ๆดีนี่หลาย
นครเสาเล้า
ครับโชคดีครับ ขอให้ทีมงานนครเสาเล้าจากเดชอุดม จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไปโอ้ย เบาไปลูกเบาไปเบาไปเบาไป ที่นี่เลย ครับขึ้นอยู่กับโชคกระหมันกันได้เด้อทิศทางดี องศางาม
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
การเดินทางลางออกเดียดออก ลากไปลูกลากไปลากไปอีกลากไปอีก
ไหล
กำลังได้สี่สิบ
บิ น
ยังเกินอยู่
นะ
งาม หัวไฟเปิดเรียบร้อยหางเด้อ
หางดีนะครับนคร
เบิ่งกันไปเรื่อยๆทิศทางดีมาก
เสาเล้า ดูกันไปเรื่อยๆสูงมากมายขอบผมก่อน
บ่เว้าไปแต่คิดนำแต่เนาะชีวิตนี่ จิตยังละน้ บักเนาล่าสี ำอืม
ลุ้นกันเลยครับเก็บตกกันเลยครับ
นะครับนครเสาเล่านะครับ
เลว่าปากบ่ได้พอเลว่านั้นเอาหลายบ่สบายใจเลยเฮ็ดจังไหนล่ะเขานี่
โอ้เดียมตา อืมหลังฐานนี่ละป่ามัน
เก้าสิบกับสิบนี้นี่สิออกหมองไหนนะครับเก้าสิบพอสิบนี้นี่สิออกตัวไหน
อืมสูสีหลังฐานเลยนี่
เบิ่งนำกัน
ปล่อยโยกคอยหมุน ลงบ่ไกลเด้อท่านเอ้ย
ลงใกล้ๆเขานี่ละ
กำลังไปสี่สิบ
ได้อีกบ่ละหกสิบนั่น
เบิ่งไปเบิ่งไปได้ นะลุนละทึกลุนละทึก
สูสีมาก
หกสิบผ่านไป
สูสีกับหน้าฐาน
นะ
ครับเบิ่งหัวเบิ่งหัว
มันคือหัวข่อยครับคือนอกบ้านนี่บ่
เบิ่งหัวอย่างเดียว
หน้าฐานมากเลย
มันจะมาตกมองมันขึ้นนี่
เดี๋ยวหามองลีก่อน
โอ้ย
คือเฮามากเลย
ไป
ลงมองมันขึ้น
อืมลงมองมัน หน้าฐานหน้าฐาน
แปดสิบ
เบิ่งเบิ่งให้เห็นนะครับ เลขสี่ร้อยดีๆอยู่ไว้อยู่
เก้าสิบ
ถอยถอยถอย
อ่า
โอ้ย
ระวังเด้อหัวบกหัวบกสี่ร้อย
สี่ร้อย
โอ้ยการเดินการเดินปลอดภัย
ครับผมปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย
คุณเลยไปแล้วนายเลยไปแล้วนะครับนะ
บ่ไงบ่ย่านตายนั่นแน่นใช่ไหม
ครับ
โอ้ย
ยังทำเวลา
วีด เพิ่ม
ปึ้ม
นี่
แตนแตน
ล่างอยู่นี่
ท่านครับ
ห้างมองล่าง
417
ห้างมองล่าง สี่ร้อยสิบเจ็ด โอ้
417 ครับเพราะว่ามันลงใกล้นะครับ
นี่ครับ ตกอยู่นี่ล่างอยู่นี่ ล่างอยู่ข้างนี่พอดีเลย
เรื่องว่าได้ไม่ไม่สดสดๆ